พาดหัวข่าววันนี้ วิธีตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรัฐ สวัสดิการสังคมทางออนไลน์ เช็คง่ายๆ จากบัตรประชาชนกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีนะครับ หากใครสงสัยหรือต้องการทราบสวัสดิการรัฐที่ตัวเองได้รับ วันนี้เราสามารถตรวจสอบสิทธิสวัสดิการรัฐและสวัสดิการสังคมด้วยตัวเองแล้ว ง่ายๆผ่านเว็บไซต์ ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมของกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังดังนี้ วิธีเช็คสิทธิสวัสดิการที่ได้รับ หนึ่ง เข้าไปที่เว็บไซต์ go welfare dot c g d dot go dot t h สอง กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วกดปุ่มตรวจสอบ สาม หน้าจอแสดงผลการตรวจสอบ หากเป็นผู้ได้รับสิทธิ์จะปรากฏสวัสดิการที่ได้รับเช่น จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับค่าใช้จ่ายอะไร หรือได้สิทธิเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการเป็นต้น หากไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ จะปรากฏข้อความว่าไม่พบสิทธิ์ หรือกรณีต้องการตรวจสอบประวัติการรับสิทธิ์สวัสดิการสังคม สามารถลงทะเบียนเพื่อขอใช้ระบบตรวจสอบได้ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ go welfare dot c g d dot go dot t h ตรวจสอบสิทธิสวัสดิการอะไรได้บ้าง เราสามารถตรวจสอบสวัสดิการสังคมได้หลายประเภทได้แก่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เงินช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ จากสถานความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เงินค่าป่วยการอสม อสส กองทุนคุ้มครองเด็ก การจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่นักเรียน เงินอุดหนุนช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูในครอบครัว อุปถัมภ์เงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวช่วยเหลือเด็กขาดแคลนและเด็กฝากเลี้ยงตามบ้าน การให้บริการกู้ยืมกองทุนประกอบอาชีพจากกองทุนผู้สูงอายุ เงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือชาวเขาด้านสังคมสงเคราะห์ เงินอุดหนุนสงเคราะห์ผู้ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ทางการเมือง เงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย และผู้ไร้ที่พึ่ง สวัสดิการพื้นฐานด้านการศึกษา ขั้นพื้นฐานด้านการอาชีวศึกษา เงินทุนการช่วยเหลือทายาทผู้ประสบภัย เงินช่วยเหลือทุนการศึกษา และเงินยังชีพแก่บุตรเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เสียชีวิต ทุรภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาความมั่นคง นอกจากนี้หากใครต้องการทราบข้อมูลสถิติจำนวนผู้รับสิทธิสวัสดิการต่างๆเป็นรายภาคและรายจังหวัดก็สามารถตรวจสอบได้เช่นกัน ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยหรือคำถามใดๆ รวมทั้งต้องการทราบว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือด้านต่างๆ เข้าบัญชีวันไหนสามารถติดต่อสอบถาม ไปยังหน่วยงานให้สวัสดิการในแต่ละแห่งเพื่อความชัดเจนอีกครั้ง เช่น กรณีต้องการทราบข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้สอบถามที่ คอลเซ็นเตอร์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เป็นต้นครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก ดอท คอม หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน ไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีครับ